สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอแนะนำรถยนต์กระบะแคป 4 wheel นะครับใครที่กำลังหารถเอาไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนขับขึ้นเขาในช่วงหน้าฝนนะครับขอแนะนำคันนี้นะครับ Ford Ranger 2.5 XLT นะครับตัวนี้เป็นตัว 4x4 เครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับคันนี้เป็นรถปี 2001 ภายนอกนะครับก็เป็นสีฟ้าสีเดิมนะครับรถไม่เคยเปลี่ยนสีภายนอกสีก็สภาพค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกันสาดประตูนะครับบันไดข้างนะครับผมรวมถึงโป่งล้อนะครับคันนี้ถูกตัดมาด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้ากัน ก็รถในยุคสมัยนั้นนะครับถือว่า อุปกรณ์ต่างๆนะเขาใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับกันชนหน้าชิ้นนี้เป็นเหล็กนะครับ โคมไฟก็เป็นกระจกนะครับผมกันชนหน้าก็เป็นของเดิมนะครับกระชังหน้าตัว8ช่องนะครับเรียกกันว่าโฉม8ช่องนะครับรถตัวถังก็ได้เดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือว่าจมน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ ตัวนี้ภายในยังเป็นเบาะกำมะหยี่ของเดิมนะครับสภาพก็ถือว่ายังค่อนข้างจะสะอาดนะครับเบาะทุกตัวนะครับยังแน่นๆนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการลุกนั่งตามการใช้งานนะครับพวงมาลัยเป็นของเดิมหัวเกียร์ก็ของเดิมนะครับเกียร์ธรรมดา4 wheel นะครับ ช่องแอร์คอนโซลก็ยังอยู่ในสภาพสวยนะครับผม ก็ดูเบาะแคปด้านหลังนิดนึง เบาะแคปด้านหลังก็สภาพดีทีเดียวนะครับ เท่าที่ดูนะครับก็คือคิดว่าเจ้าของเดิมน่าจะไป ทำมาใหม่นะครับก็คือตามยุคตามสมัยในช่วงนั้นนะครับผม ก็เหมือนจะมีที่พักแขนมีช่องเก็บของไว้ให้ด้วย มาที่กระบะด้านท้ายนะครับผม โคมไฟของเดิมนะครับก็มีหมองๆบ้างตามอายุนะครับผมฝาท้ายชิ้นส่วนเดิมนะครับเปิดปิดง่าย ครับ ด้านบนก็มีพื้นปูกระบะมาให้นะครับสภาพก็ ถือว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักนะครับพื้นผิวของตัวพื้นปูเนี่ยไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดเลยนะครับพวกหูล็อก ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยอยู่ครบทุกหูนะครับตัวพื้นกระบะไม่มีผุ ก็มาดูล้อแม็กและยางกันนะครับผมคันนี้ยังคงเป็น ล้อแม็กเดิมขนาด15นิ้วนะครับผมยางก็เป็นยางโยโกฮาม่า Geolandar นะครับยางปีอาจจะไม่ได้ใหม่มากนะครับแต่ดอกยางนะครับผมว่าก็ใช้ได้อีกสักระยะยาวๆนะครับดอกยังหนายังเต็มอยู่เลย บริเวณคัสซีซุ้มล้อนะครับสภาพสวยเดิมไม่มีผุนะครับ แวะมาดูฝั่งคนขับอีกนิดนึงนะครับ พวงมาลัยของเดิมนะครับไม่เปื่อยไม่ลอก ก็กระจกไฟฟ้าตัวนี้ได้กระจกไฟฟ้าคู่หน้าแล้วก็กระจกมองข้างสามารถปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะนะครับใส่แผ่น CD เสียบ USB ได้ ก็ส่วนเลขไมล์นะครับ รถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมา 215,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ผมพาไปชมในห้องเครื่องต่อ ตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 เทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ 12 วาล์วอัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็เครื่องเดิมไม่ได้ปรับแต่งดัดแปลงอะไรมานะครับผม สภาพของเครื่องยนต์ก็อยู่ในสภาพแห้งๆนะครับผมจอดทิ้งไว้เนี่ยไม่มีน้ำมันหยดไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับบริเวณผนังเครื่องนะครับก็จะมีเพจแล้วก็สติกเกอร์มอก.ของเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแปะนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงของเดิมนะครับนี่โลโก้ฟอร์ดตัวเล็กๆครับผม เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องนะครับฟังเสียงกันดูนิดนึง ใครเคยใช้รถรุ่นนี้ต้องเผาหัวก่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายเสียงนิ่มเสียงเงียบนะครับผม เครื่องไม่เคกนะครับเครื่องแน่นๆก็เดี๋ยวลองชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ นี่ ไม่มีควันนะครับไม่มีไอไม่มีน้ำมันกระเด็นออกมานะครับ ก็เดี๋ยวลองเร่งเครื่องให้ฟังดีกว่า ก็ อัตราเร่งดีนะครับเสียงเงียบมากๆแล้วก็ควันไม่ดำด้วย ครับผม แล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์โฟนะครับรถที่เป็น 4 wheel นะครับเกียร์โฟเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low นะครับพวกนี้ใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับใช้งานได้ครบใช้งานได้จริงแน่นอน 100% ครับเอาไปลุยในสวนในไร่เอาไปขึ้นเขานะครับใช้งานได้แน่นอนนะครับไฟเกียร์โฟก็จะขึ้นครบปกตินะครับเมื่อปลดเป็นขับ2ไฟก็จะดับไม่มีการกระพริบหรือว่าขึ้นค้างนะครับส่วนราคาขายของเจ้าคันนี้นะครับ Ford Ranger 2.5 XLT ปี 2001 นะครับผมขอเปิดราคาขายเอาไว้ที่ 149,000 บาทนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงนะครับเบอร์โทรศัพท์และก็ไลน์ด้านล่างนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยพิกัดสำหรับดูรถคันนี้นะครับอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมยังไงก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ